ดีทุกคน ไป
ไปไส
สาวบัวภาสิพา ไปเลาะป่า
พาไปเลาะป่าอีกแหละ
เลาะป่าหาเห็ดหาหอน
อืม
หาผู้ชายบ่ใช่
สบายดีเด้อทุกคนทุกหม่องทุกบ่อน
ลงมาลงมา
ไปอีกแหละพี่น้องสาวบัวภาสิพาสาวโบไปเลาะป่าอีกแหละจักนางสิพาไปเลาะหาหยังบาดนี้จักสิได้หยังมา ไป ไปติดตามเบิ่งนำกันพี่น้องว่าสิได้หยังแหน่ ไป ไปหาเห็ดนำสาวบัวภาพี่น้องสาวบัวภาสิพาเลาะป่าเลาะดง ไปเบิ่งว่าสิได้หยังแหน่หาเห็ดก็บ่เห็นบ่ได้ อยู่ไสเดี๋ยวนี้หาสาวบัวภาบ่พ้อจักไปทางใดเก็บแต่เห็ดนำหมากอะไรเห็นเห็ดบ่หึเห็ดอีสังอีหลีโอ้
ไม่ออกบ่หลาย
นี่ใส่เห็ดปัว
ออกบ่หลาย
หึเอ้ายังพ่นอยู่ติอ้าโทษท่านผู้ชมอ่ะจิ้มจิ้มนี่มีดเนี่ยนี่ยังไงท่านผู้ชมเห็ดเห็ดปวกเห็ดปวกอืมกำลังพ่นคือแนมเห็นว่าดอกดำๆผู้บ่แม่นบ่ฮอดผู้บ่
แม่นแถวเหงาพี่
อืมเห็ดอีสัง
เฮ็ดเฮ็ดบ้านเฮาเอิ้นเฮ็ดกระแปง
อืมสาวบัวภาเก็บเห็ดพี่น้อง
เก็บเห็ดเด้อทุกคนเอ้ย
เบิ่งสาวบัวภาเก็บเห็ด
เห็ดดอกดอกประมาณนี้
มีแต่ดอกจุ่มๆอืมตะขากอะไร
เก็บเห็ดเก็บเห็ด
เก็บเห็ดนำสาวบัวภาเด้อพี่น้อง เห็ดปวกกำลังพ่น ยังคือบ่ออกหลายมื้อแล้วมันคือกำลังพ่นก็มีวะ
จ้ะ บ่ค่อยเห็นดอกมันออกดอกนะยังเอาใหม่ก็ได้
เนาะ
ทุกคน
ดอกมันดำ โอ้จิ้มไปทาง
มันหักออกบ่หลายนี่แปลก หรือว่ามันยังบ่พ้นบ่ แน่
เขี่ยถึกดอกมัน
ทุกคน
อืม
มาเด้อมาเด้อ ไปปวกเด้อทุกคนเอ้ย มันบ่หลาย
หมดเลย หมดหรือยัง มีห้อยคนเก็บอยู่เนี่ย
มีแต่เฮาแล้วเขี่ยเบิ่งกัน บ่เห็นเห็นแต่นี่ เฮา
นี่มันเห็ดอะไรเห็ดหำไม่พอ
เฮาเลาะเขี่ยเบิ่งแล้วหาบ่เห็น
มันจะดอกจูม
มันยังบ่พ้นอยู่นะบ่
หาเลาะไปทางไหน เบิ่งเห็ดพี่น้องเห็ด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  ไปหอบโคกหอบพนง อืมช่วยเลย เดี๋ยวสาวบัวภามาเก็บ อืมจิ้มเอาเห็ดอ่ะ จูมมัน หมดหรือยัง เบิ่งนะพี่น้อง ไปหอบโคก เห็ดก็ได้น้อยเดียว นี่เห็ดอะไรท่านผู้ชม มีผู้ใดรู้ว่าเห็ดหยังอะ อืม เห็ดหวายเด้อพี่น้องอันนี้ นี่เขาเอิ้นว่าเห็ดหวาย อุ้ยตายท่านผู้ชม สาวบัวภา เสชาโบย่าง สะพานไม้ ขามน้อง สิบ่ตกซะบ่ ฉันจะข้ามไปได้หรือเปล่า โอ้ไม้แท้วะ ตกลงนี่เรียบร้อยทั้งคนทั้งโทรศัพท์ เรียบร้อย นี่คือสะพานข้าม น้ำ
แต่เก่าย่ามนี้เริ่มมี
เป็นได
แต่เก่าย่ามนี้เริ่มมีผักกระแยงเป็นดอกแล้วเนาะ
อืม
แต่นี่บ่มีผักกระแยงเป็นดอก
ไปจนขาลอยเลย ได้เห็ดน้อยเดียว เป็นได
บ่ออก
เป็นไดนาง หาหัวลมออกหัวลมออก ลมพัดวีวี ลมแรงมากเลยท่านผู้ชม เขาไปใส่
ฮะ
เขาไปใส่
เอาแล้วแล้ว
อันนี้ได้
อืม
อืม โอ้ย ต้นนี้ยังหมอ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องสบายดี
เขาย่ายเนี่ยจะมายังบ่อยาก